ร้องเพลงด้วยนะ
มโนก
เราคนอ่ะแม่
เนี่ย
ลูกๆออกนี่จุดไปเรื่อยๆลูก
หลงลำไหน
อ่าก็
เออออกนี่ไปจุดไปลูกไป ทีนี้ลูกใส่ลูก
อ่า
มันเป็นดอกไม้ไฟเย็นเพราะแต่ไม่เป็นไรอ่ะ
อะไรวะ
แล้วแล้วเมื่อไหร่จะจุดได้เราไปจ่องั้นก็ดับไปสิลูก
ขอดิ
ช่วยตาจุดหน่อย
ช่วยกันลูกช่วยกัน อ่าจุดไปเรื่อยๆลูกอ่ะช่วยกัน
อ่า
กินเลยแค่กินแล้วคุณ
เออก็เป็นอย่างนั้นเหรอวะ มันมีเทียนแปลกๆนะเออพ่อ
แปลกวะ
ไฟมันมา
พ่อโบราณเว้ย
ดอกไม้ไฟไม่เป็นไร อ้าวมัน
เออถ้าลมเป่าหรืออะไรเป่าก็ไม่รู้
ลมมา
Happy birthday นัว
ฝน
ไหนวันนี้พ่อกันเนี่ยจะนอนร้านนะแจ็คใช่ป่ะนี่ไง
บนนอนนี่เลย
พี่น้องเราหลายคนลูก
เอาไปทางนู้นลูกไปทางนู้นเฮีย เอาอันเดียวก็พอมั้งโบ้เนี่ยหรือไงเอา
เอาแล้ว
จุดไปยีลุงโบ้ลุงโบ้
ลุกแล้ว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 โบ๊ะปล่อยโบ๊ะปล่อยมือพี่โบ๊ะจะจับทำไมล่ะลูกไว้ที่พื้น
จุดไปยีลูก โอ้ยจุดไปยีลูก
ฉันต้องใช้เทียนเล่มใหญ่
นี่
ไม่ต้องไม่ต้องจุดแล้ว
จับเลย พ่อ
อะไรของลูก
ใบเดียวอ่ะ
อะไรของลูกเนี้ย
เปล่า ไม่ลงฝนมา
เรียนธรรมดาดีมากจริงๆอ่ะ
อ่า
ไม่ดับ
เฮ้ยซื้อแปลกๆมาลูกพ่อก็ไม่รู้เหมือนกัน
อ่ะ Happy
เนี่ยพ่อ
เอาโดนลมมันก็ติด อีก
birthday to you ไม่ใช่นี่มันเทียน
อยู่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 
Happy birthday to
อยู่อยู่จุดสิลูก
you Happy birthday Happy
หัวคุณนก
เจ้าของงานยืนเฉยๆ
จุดสิลูกจุดไปสิ
พอ
birthday Happy birthday to you
เหมือนกันนั่นแหละมันนั่น แหละ
จูเนีย
Happy birthday to you
เอจูอยู่
ลุงศักดิ์
Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday
อุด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 
Happy birthday to you พ่อยังไม่ทันเป่าเลยอ่ะพ่อเป่าหน่อยอ่ะ
ผ่านเกิด
เปล่า
อ่ะเป่า
พ่อทีเดียวต้องให้ดับเลยเดี๋ยวเดี๋ยว
อ้าว
เดี๋ยวหลับเลย
อาลูก
ทีเดียวต้องดับหมดทั้งอันเลยนะ
เอออ่ะหนึ่งสองสาม
พูดจาลูกใครจะไปฟัง
โอ้
โอ้โห โอ้โห โอ้โหโอ้โห
ตาเก่งจังเลย
อ่าไม่ดับพ่อยังไม่ดับยังไม่ดับ
แล้ว
ยัง
อืมเดี๋ยว
สั่นวันเกิดร่ำรวยแข็งแรง
อ่ะ ไอโมไอโมอ้าว
โบยังไม่ได้
พอขอเป่า
ของอาจารย์สุขสันต์วันเกิดหน่อยแล้ว
เฮ้ยพ่อเป่าดีนะไม่ไม่ติดอันเลย
ตาลูกเก่งครับ
เอาไปไอ้บัวบัวยืนอย่างนี้แล้วก็ น้ำลายชุด